สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะครับประสบการณ์นะครับในการใช้ iPhone 12 Pro Max นะครับในตั้งแต่ผมซื้อมาเปิดตัวครั้งแรกที่ไทยเลยครับ คือวันที่ 26 เดือน 11 2563 ครับ เมื่อปีที่แล้วผมซื้อ คือใช้ก่อนตั้งแต่มันเปิดขายครั้งแรกที่ไทยเลยครับผมให้ดูแอปพลิเคชันนะครับที่ผมซื้อนะครับประกันนะว่าผมซื้อมาจริงๆนะครับ เริ่มจากว่าปัญหาที่ผมเจอข้อดีและข้อเสียนะครับ มันมีอะไรบ้างนี่ครับ ผมซื้อจริงนะครับ ตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 11 แล้วก็หมดประกันคือวันที่ 21 นะครับ ผมซื้อตั้งแต่วันที่ 27 ครับ 27 เดือน 11 ที่ขายครั้งแรกที่ไทยครับ วางขายปั๊บผมจองผ่านบริษัทครับ จองเสร็จผมก็ได้เครื่องในวันที่ 27 เลยครับ แล้วผมใช้มาประมาณโหหลายเดือนมากครับ 8 เดือนแล้วครับตั้งแต่เปิดขาย คือรู้สึกว่าประทับใจในความไหลลื่นมากเลยครับ ในการใช้งานแอปพลิเคชัน ในการใช้งานแบบแอปพลิเคชันต่างๆ ผมว่ามันโอเคมากครับ ในการแบบว่า การตัดต่อวิดีโอ การถ่ายวิดีโอ ผมเน้นการถ่ายวิดีโอครับ ผมถ่ายแบบจนเต็มครับ ความจุตรงนี้ผมใช้คือ 256 ผมชอบมากครับในการถ่ายงานวิดีโอคือถ่ายแล้วนิ่งมากครับ ที่แสงจ้าคือที่แสงแดดแบบเปิด HDR แบบ 10 บิต คือดีมากเลยครับในการถ่ายนะ แล้วก็ข้อดีนะครับ คือกล้องนี่กินขาดแน่นอนครับ ผมเข้าถ้ำผมไปถ่ายในถ้ำเดี๋ยวผมให้ดูกัน ผมเข้าถ้ำแบบแสงไม่มีเลยครับ พอกดโดยไม่ได้เปิดแฟลชเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกันนะครับ คือโอเคมากเลยครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ ก็คือแบบแสงคือดีมากเลยครับ ในการถ่าย นี่เลย คือแบบเก็บแสงรายละเอียดของภาพได้ดีมากเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ ในการถ่าย นี่ คือผมใช้มาโหนานจริง แล้วเคสตัวนี้ผมก็ซื้อตั้งแต่ผมใช้นะครับ ก็คือของ Casetify ฟิล์มกระจกนะครับ ผมติดที่ผมบอกนั่นแหละ ติดของ Gorilla ครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นฟิล์มของ Hi Shield นี่แหละ Hi Shield ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรก็ Hi Shield นี่แหละ ผมติดตั้งแต่ผมซื้อคือมันป้องกันดีมากเลยครับ ป้องกันดีมากนี่เลย คือภาพสวยครับ การถ่ายรูปผมจะพูดนะครับ ข้อเสียของรุ่นนี้ก็คือการถ่ายวิดีโอในที่มืดนี้ ผมเข้าถ้ำผมไปทดสอบทุกแบบแล้วครับ ผมทดสอบเพราะว่าผมเอามาทำงาน ผมถ่ายทุกแบบถ่ายรูปถ่ายแข่งกีฬา เปิด HDR เปิดแบบทุกอย่าง คือตอนนี้นะครับ ถ้าใครจะซื้อนะ ผมว่ามันก็เหมาะสมอยู่ครับ อาจจะดูโปรโมชั่นราคานะครับ ว่าเท่าไหร่ยังไงนะครับ ผมว่าตอนนี้มันคือโอเคมากครับ ในการที่แบบว่าให้เราซื้อนะครับ นี่เลย แล้วผมก็ใช้มาถ่ายหนังสั้นถ่ายอะไรก็คือจบครับ สามารถตัดต่อผมตัดต่อโดยใช้ LumaFusion แล้วก็ iMovie นะ ในการตัดต่อถือว่าตัดต่อถือว่าโอเคครับ แต่เรื่องวิดีโอถ้าแสงน้อยปั๊บ มันก็อาจจะมี noise เยอะมากเลยครับ แบบว่า มันมี noise เยอะนะครับ ภาพปรับปรุงรุ่นใหม่ ถ้าถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยได้นะผมว่าเก่งมากเลยครับ iPhone แต่ก็คือติอยู่ครับ แต่รูปภาพเนี่ยปรับปรุงจาก iPhone 11 มากเลยครับ ก็คือแสงครับผม แสงมันดีมากครับ แบบว่าเราแบบไม่ต้องเปิดแฟลชครับ ขอให้มือนิ่งๆครับ ก็จัดการในการถ่ายได้ดีมากครับผม เรื่องกล้องนี่ผมบอกว่าผมให้แล้วกันเต็ม 10 ผมให้กล้องประมาณ 9 คะแนน ที่ให้ 9 คะแนนก็คือผมหักที่แสงน้อยครับ ถ่ายวิดีโอผมเน้นถ่ายวิดีโอ กล้องกันสั่นไหม นิ่งดีมากครับ เวลาเราถืออย่างเงี้ยครับ ก็คือกันสั่นถือว่าใช้งานได้ดีมาก ผมใช้รุ่นอื่นนี้ผมไม่ได้อวย ผมจะพูดตามความรู้สึกของใจนะครับ ผมใช้รุ่นอื่นมายังไงก็ถ่ายวิดีโอไม่สู้รุ่นนี้นะ iPhone 12 Pro Max ครับผม แล้วก็ผมชอบมากครับในการเลนส์ซูมเนี่ยผมไม่ค่อยใช้ ผมใช้แต่เลนส์ wide กับเลนส์ normal ครับในการถ่ายวิดีโอครับ แล้วก็ในเรื่องการใช้แอปพลิเคชันธนาคาร ก็คืออันนี้คือปกติครับดีมากไม่มีเด้งไม่มีอะไร แต่ถ้ามันเด้งก็คือนานๆจะเป็นครับ แล้วก็เรื่องแอปพลิเคชันพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเงี้ย Facebook IG นี่กินขาดครับเล่นดีมาก อันนี้เล่นดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยครับ แล้วก็การสไลด์การทัชหน้าจอถึงเป็นหน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์แต่ผมมองว่ายังไงผมก็ใช้ดีครับ ปกติผมจะเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยมากครับ แต่รุ่นนี้คือใช้ยาวตั้งแต่เปิดตัวตั้งแต่ซื้อเองเลยครับ อันนี้ซื้อเองถ้าไม่ดีผมบอกว่าไม่ดี แต่ข้อเสียอะไรครับผม บางทีนะครับ เราใส่เคสเราต้องถอดมาทำความสะอาดครับ เพราะว่ามันกินแบบดูฝุ่นครับ ฝุ่นตรงนี้ครับ มันกินแบบขอบครับ บางทีมันอาจเป็นรอยสีลอกไงครับผม แต่ผมใช้เคสตัวนี้มานานครับทำตกก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าป้องกันได้ในระดับหนึ่งอยู่ครับผม ตอนนะครับผม นี่แหละข้อเสียคือเรื่องกล้องกล้องมันแสงน้อย แล้วก็การใส่เคส แล้วก็ตัวเครื่องครับ หนักครับผมหนักจริง อันนี้คือหนักครับ มันหนักกว่ารุ่นที่ผมใช้ปกติ อันนี้ผมใช้ Android นะ นี่ Android ผมใช้ก็คือมันเบาครับ แต่รุ่นนี้ iPhone เนี่ยคือหนักครับ หนักกว่ารุ่นอื่นครับ อาจจะเพราะเคสด้วยแต่มันหนักจริงนะครับ นี่พูดถึงข้อเสียนะครับ แล้วข้อเสียที่ผมเจอนะครับ ก็คือแบตมันก็ไม่ได้อึดมากมายครับในการใช้งาน แต่ผมก็ใช้งานทั้งวันได้ครับ แต่ก็ชาร์จไปใช้ไป แต่มันก็ไม่ได้กินเหมือนรุ่นที่แล้วนะครับ มันก็กินอยู่แต่มันก็ไม่ได้กินมาก ถือว่าอึดอยู่ครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบกับ Android ก็ถือว่ารุ่นนี้ถือว่าอึดนะครับในการใช้งานจริงๆนะ ถึงว่ามิลลิแอมมันน้อยแต่การใช้งานดีครับ การใช้งาน fast charge หรือการใช้งานชาร์จนี่ชาร์จเร็วอยู่แล้วครับ แต่ผมชาร์จสูงสุดมันแค่ 25 วัตต์ของผมครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบตเตอรี่ก่อนนะ อันนี้ผมชาร์จแบบผมไม่ได้ดูแลเลยนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมให้ดูสุขภาพแบตก่อน บางคนอาจจะน้อยเรื่องนี้นะ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูสุขภาพแบตก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สุขภาพแบตตอนนี้ของผมนะครับ ใช้แบบไม่ดูแลหรอครับ ก็คือ 97% ครับ หายไป 3% ถือว่าผมว่ามันหายไปน้อยนะ เพราะว่าผมใช้งานแบบวันหนึ่งผมชาร์จแบบ เห็นสายชาร์จปั๊บผมชาร์จเลยนะ นี่แหละข้อดีของมันคือจัดการระบบแบตเตอรี่ได้ดีมากเลยครับ อันนี้ขอชื่นชมนะ ของผมลดผมไม่น้อยเลยนะ เพราะมันก็ใช้งานหนักอยู่แล้วครับ ใช้งานถ่ายวิดีโอคุ้มค่าแล้วครับผมตั้งแต่ผมมา แล้วก็ผม battery cycle นะครับของที่ผมเช็คนะครับ ก็ประมาณ 260 ถือว่าใช้งานเยอะอยู่นะครับของผมอันนี้นะ นี่แหละผมที่บอกว่าผมใช้งานจริงแล้วผมมาพูดจริงว่ามันดีไม่ดีว่า ตอนนี้เนี่ยเราจะรอไหมถ้าใครแบบไม่มีโทรศัพท์ใช้ผมแนะนำรุ่นนี้คือจบครับ แนะนำว่า iPhone 12 Pro Max คือจบ แต่ถ้าใครอยากรอ 13 ก็เดือน 10 เดือน 11 อาจจะมาขายที่ไทยเดือน 11 เหมือนเดิมครับ 25 26 เดือน 11 ขายเหมือนเดิม ก็รอได้ก็รอครับผม แต่ผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่าผมจะอัพปีละครั้งครับ เพราะผมมาทำงานครับ ผมซื้อมาทำงานนะ ถ่ายวิดีโอเล่นเกม ROV เนี่ยไหลลื่นครับ เล่น ROV เล่น PUBG เล่น Free Fire ผมเล่นมาทุกอย่างครับ ดีหมด ถือว่าไหลลื่นครับ แล้วก็ 5G 5G นี่รับคลื่นดีอยู่ครับ ดีดีถือว่าใช้งานได้ดี อันนี้ผมใช้แบบว่าซิมอยู่ข้างในนะครับผม ถือว่าการใช้ซิม 2 ถือว่าใช้งานได้ดี ไปศูนย์เขาครับเขาจะสแกนเครื่องเรา แล้วก็ ซิมก็จะเข้าไปในเครื่องเราเลย นั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ผมพูดประสบการณ์ที่ผมใช้งานมาตลอดที่มันเปิดขายที่ไทยมา 8 เดือนครับ 8 หรือ 9 เดือนนี่แหละครับผมก็ประมาณนี้เลยปัญหาที่เจอคือมันหนักหนึ่งหนักหนึ่งกล้องมันมีรอยเยอะตรงกลางคืนผมถ่ายวิดีโอครับ แล้วก็ body ครับกล้องนี่ครับถ้าไม่ติดฟิล์มนี่ลายเลยนะครับผมมันไม่ได้ป้องกันดีขนาดนั้นแล้วก็บริเวณขอบเครื่องครับ ถ้าไม่ติดแบบว่า กันรอยอย่างเงี้ย กินขอบฝุ่นกินง่ายมากเลยครับในการกินนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ครับมันก็ไม่ได้อึดเท่าที่ควรเท่าไหร่นะในการใช้งาน ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็แสงนะครับสู้เวลาไปถ่ายงานกลางวันเนี่ย สู้แสงดีมากครับ แล้วก็ความร้อนนี่ไม่ค่อยร้อนครับ ถึงว่ามันร้อนมันก็หยุดการทำงานน้อยมาก ผมเคยใช้ Android นี่ผมถ่ายในงานกลางแจ้งเนี่ย ถือว่าโอ้ ร้อนครับ แต่ Android ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ ข้อดี Android ก็คือสามารถลงอะไรก็ได้ง่ายดีครับ อันนี้ผมชอบผมใช้ 2 รุ่นนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนดีอันไหนดีกว่ากัน อันไหนแบบไม่ดีกัน ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียครับ Android ก็จะมีข้อดี ข้อเสียเหมือนกัน iOS ก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันครับ ทุกอย่างอยู่ที่สไตล์ของเราการใช้งาน ในส่วนของผมผมว่า iPhone 12 Pro Max ใช้งานมาเกือบจะครบปี ผมว่ายังไงมันก็คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับผมนะสำหรับใครที่ใช้งานไม่มากมาย ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้หรอกครับ ใช้ให้มันพอดีตัวเองครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ